สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้องเอ้ย ตอน 3 โมงเนาะ
ไป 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 อยู่เมื่อคนละตอนเท่าไหร่ อยู่เมื่อคนละตอน
นี่ แล้วเลยติเนาะ บาดนี้เนาะ ซ่างแล้วเลยเนาะ
รีวิว รีวิว
แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ถือว่าแล้วเลยแหละ เต็ม 100% แล้วแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เต็ม 100% แล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งไกลๆโลดพี่น้อง มันจั่งเห็นคักเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับห้องน้ำเนาะ นี่ก็ยังอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวนันสิเว้าว่าแล้วเลยซะเนาะ เพราะว่ายังน้อยเดียวหนึ่งนะพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้อง ห้องน้ำนี่ กล้องก็สิสั่นนะพี่น้อง <laughs> มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่ากล้องสั่นเนาะ ก็ยังสั่นอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีระบบกันสั่นพี่น้อง เครื่องนี้นะ <coughs> เครื่องก็ซื้อบ่แพงดอกพี่น้อง ประมาณ 4,000 ปลายนี่แหละ ตอนซื้อเนาะ ถ้าระบบกันสั่นนี่สิประมาณราคา 13,000 พี่น้อง ก็อยากได้อยู่เนาะราคานั้น เพราะว่ามันสิถ่ายคลิปแบบว่าสะดวกพี่น้อง แต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้มีเงินเนาะ ก็อดเบิ่งอดชมกันไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านแหละเนาะที่ทนเบิ่งกัน ถึงบ่าวนันสิกล้องสั่นก็ยังทนเบิ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ บ่าวนันก็พยายามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าระบบมันแบบเวลามันส่ายแล้วมันอยากสั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้มีระบบกันสั่นเด้ ถ้าระบบกันสั่นก็สิประมาณราคา 13,000 แหละพี่น้อง ราคานั้นถือว่าใช้ดีเนาะ แต่โทรศัพท์บ่าวนันนี่ราคาแบบว่า 4,000 หนึ่งนะพี่น้อง 4,000 ปลายหนึ่งเนาะ ราคาก็บ่ได้สูงปานใด นี่ก็มาอัปเดตห้องน้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มสิใช้งานได้แล้วแหละบาดนี้
บ่ บ่มาถาม มันคล้ายๆเล็กแบบในห้องน้ำเขาน่ะบ่เห็นแต่มันก็สิมีเฮาอยู่ในแต่คิวรถไหนหมด
เออเดี๋ยวมา
เออ
โอ้
ถามนี่นะเล็กซ้ำนี่นี่
คักๆบัดนี้เนาะ
เออ
นี่ซ้ำมันนี่
ติดจับ
ซ้ำ
เรียบร้อย
ด้ามไม่กวดนี่ นี่ละเล็กซ้ำนี่
เรียบร้อย
เส้นละ 120
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เล็กกลม
เออเอาแบบเอาบริจาคได้แบบเอามาหา
คันมีแนวแบบอาหารเนี่ยเห็นอยู่ในห้องน้ำเราคือว่า
เนี่ยเราเอามาขาย ได้ไปถามมึง
เมีย
หรือบ่ว่างบ่
อะไรก็
บ่ว่างไอ้คือ โอ้ฝนสิตกบ่เนาะคุณ
เจ้าหยังเว้าสีบ่ทาสีบ่
บ่ว่าเล็กงูโง่พวกหอยเสื้อผ้า
อันราวตากผ้าน่ะบ่
แม่น
เจ้าสิมาเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเองเลยแม่นบ่
เฮ็ดจับแล้วก็หาผ้าของน้ำเลย
เออแบบว่าติดเกาะเลยเนาะ
เออแบบว่าหอยเสื้อผ้าแบบหอยแพร่หน้าลาบหน้า
อืม อืม
เพื่อ FC เพิ่นจะได้
เออ มันก็ยังทอดแต่ด้านนี้ละวะบัดนี้
เออยังแต่ด้านเดียว
เออ แล้วแหละเนาะบัดนี้เนาะ
ลงเฮ็ดผู้ใดเฮ็ด
ทางในก็แล้วแหละเนาะทางในก็
หาคนเอ้ยจะไปเอาตายที่ใจเด้ เลยคนดวงดี
นี่พี่น้องทางในมัน
ไปขี่กันมาด้านคนวายอีกแล้ว
ทางในพี่น้อง
เก้าเมื่อยอ่ะ เมื่อยอ่ะ
นี่ป้องกันบ่ให้น้ำออกพี่น้องเนาะ บ่ให้น้ำออกมา <coughs> ออกมาเรือนครัวพี่น้อง ก็เลยเพิ่นก็เลยคั่นให้ทางนี้เนาะคั่นไว้พี่น้องตันน้ำไว้ โอ้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดดีเด้พี่น้อง
จักเด้ว่าสิขี่มื้อนี้แหละ
สะอาดสะอาดพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใช้งานเด้พี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ทันได้แห้งเนาะ ก็ เดี๋ยวตอนแลงก็อนามัยพี่น้องให้มัน สะอาดกว่านี้เนาะ มาแต่ไส สบายดีป่ะลุงบ่นี่
สบายดีป่าลุง
<laughs> มาแต่เฮือนบ่ อ๋อ
เอาน้อยมันหักน้อย
บรรยากาศพี่น้อง
ไปห้อยที่มันตกทาง
อากาศดีพี่น้อง
ถ้าเป็นลูกบ่มเจ็บเลย
หลายคนก็สิรอลุ้นว่า แล้วหรือยังเนาะพี่น้องก็แล้วเลยเด้อพี่น้องไป แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็ยังเหลือนี่แหละพี่น้อง ต่อไปก็ยังเหลือเทพื้นนี่แหละพี่น้องเหลือเทพื้นเรือนครัวเนาะ
สร้างก็จนแล้วก็บ่สบายดีกล่องจักเทื่อ
มาเลยซะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไปตอนนี้
แล้วก็มาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย
เออ
มันยังหนักเลย
หาย
คิดว่ามาแต่อันโรงหมอปะมันยังบ่ทันมา
บ่บ่ได้ไปบ่ได้ย่านโควิด
<laughs>
ย่านโควิดบ่ได้ไปมาแต่เฮือนพี่น้อง
เออ
สร้างนี่ก็
<laughs> ยังน้อยนึงบาดนี้สิแล้วเลยล่ะ
สร้างบ่เคยสบายดีสร้าง
สร้างผลบายตอนนี้
เพิ่นยังอายเพิ่นยังอายกล้องพี่น้อง
บ่ทัน
เพิ่นบ่ทันลึก
นางเอกช่องพี่น้อง <laughs> หืม <laughs> เมียงก็
ว่าดังๆว่าให้มันชัดเจนหน่อยติ
พอยัง ฮะ
ดีใจหยัง
ได้
นั่นนั่น
อ้ายว่าบ่ฮู้เรื่อง มันออกทางนี้หลายกว่า เออคุณคันใหม่บ่
คนที่เขากวนแล้วบาด
ฝนตกบ่ มันสิตกก็พอดีบ่เป็นหยังดอก มันบ่ได้ บ่พาดอกจะว่าฝนก็มันก็อย่างนั้น
นั่นไหน
เพิ่นว่าย้านฝนตกว่ะ บ่ตก
มาคัดโตกับพระอะไรแล้วทางพื้น
ผมบ่เหลือแล้ว
เปื่อยบ่คันพาล่ะ
เปื่อยแล้วมาทางแข็งเลย
โอ้
มันเป็นห้อยแล้ว เพื่อหยุดหมดทำแล้ว
งานเข้าแล้วซั่นน่ะเนาะอย่าตกเด้อยายซั่นน่ะ
งานข่าวสร้างเอง
บ่อยากให้ตก
บ่ได้สร้างแล้วเลย
บ่อยากให้ตกปานใดแหละเนาะพี่น้อง ฝนก็แบบเพราะว่ายัง มันยังบ่ทันแห้งพี่น้อง
ซ้ำ
เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าอาจสิใช้งานได้เนาะ
ตกได้ลงเม็ดเลยเนี่ย
ลงเม็ดแล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิห้ามไว้ดอก เรื่องฝนนะซั่นใด
อัตตังของผมมันนึกว่าไม้ดึงของหลุมอยู่
<laughs>
มันเคยแต่คือว่าง่ายอยู่บ่เคย
อ่า
มาเบิ่งเขาสาบคือว่าง่าย
เจ้าก็สาบเป็นบ่
บ่เป็นจังซี่นะ
ยังมีแต่ก่อเนาะ
ก่อนน่ะได้เยอะแต่ว่าสาวน่ะบ่เป็น
อืม
ลองมึงเอามาลองมึงนี่
ยอมแล้วพี่น้อง วันนั้นก็บ่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างจักเทื่อไปกรุงเทพกับพี่น้องเอ้ย
เข้ากล้องนี่ เห็นบ่ล่ะ
มีแต่เฮ็ดงานรถไฟ
มาลองมึงนี่
เรา
บ่รู้
จักบาทเนาะ
คันมันแหน่ในหมู่กู
เพิ่นสิว่าแอบอ้างนะบ่นุ่งเสื้อบ่นะ
<coughs> ยังด้านเดียวนี่พี่น้องบัด ว่าบ่แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้เพราะมัน พี่น้องอาจสิรอลุ้นกันมาหลายมื้อเนาะว่ามื้อใดเด้สิแล้วเนาะแล้วเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฮะ ง่ายบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งซอยกันเนาะ บ่นั้นว่ายากเลยพี่น้องถ้าเฮ็ดตัวจริงเนาะ เพราะเราก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย งานก่อสร้างน่ะ
ง่ายๆแค่รู้นะ
ง่ายอยู่คันเป็นเนาะแบบสร้างผู้เป็นน่ะแต่เราไปถูเบิ่งแม่มันสิบ่ไปทางใหม่เด้อเนาะ
มันเชื่อไปทางใหม่หมด
<laughs> โอ้ย มันสิเจือนตอนเอาขึ้นพุ่นเนาะ
น้ำหนักทำบ่ได้
เกี่ยวเคยกัน
หืม
กี่ถูกัน
<laughs> ได้เฮียนข้างในบ่นี่ก็เฮียนเลยเนาะ
ก็เฮียนเฮ็ดแซงเฮ็ดนั่นนี่แหละ
เออ
คือเจ้าเนี่ยบ่เคยนี่ไปน้ำพอซะเฮาลองเบิ่ง
เออแบบนี้เนาะ
พูดไปแล้ว
บอกแล้วเป็นได้แต่กี่นะ
อืม
มาเป็นเฮือนนี่เฮือนหลังนี้
เออ บ่มีไผดอกเนาะพี่น้องคืออันเป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่เนาะ <laughs> มีแต่เรียนรู้ไปเรื่อยๆแหล้วเนาะ เออเรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
ใกล้เขาก่อนนะ เป็นหยัง เป็นหน้าขาวสองขา
จักให้หมอฉีดยาให้แหน่ ฉีดยาดีไข้ให้แหน่
ไข่บ่ ไข่หาโควิดแล้วโควิดมายามบ่จัก
โอ้บาดนี้
ตายแล้วนะ โควิด ได้ยังตอนนั้นน่ะเครื่องยังมันแรง
ตัวนี้ได้กินหมูกระทะหมูกินเบิด เอามาไว้เห็นนี่เลยที่น้อยเหยียบ
ตอนไหนพุ่น
เส้นยาวพวก
อันไหน
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้อง
เวลาเราจับน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ห้องน้ำสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็น่าสิใช้งานได้เนาะพี่น้อง
แม่นแต่ว่า